นักข่าวพลเมืองวันนี้นะคะ ติดตามความแตกต่างด้านเชื้อชาติความเชื่อวรรณะค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศอินเดียนั้น มีประชากรที่แตกต่างหลากหลายนะคะ นอกจากนี้ช่องว่างทางสังคมก็ยังส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมามากมายค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมการศึกษาและการเข้าถึงการรักษาพยาบาลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานักเคลื่อนไหวที่อินเดียได้ทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่องค์กรภาคประชาชนในประเทศไทย ถือโอกาสเดินทางไปเรียนรู้ถึงที่อินเดียค่ะ ติดตามการเดินทางครั้งนี้ไปกับนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานค่ะ
ช่องว่างและความแตกต่างด้านเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วรรณะ และเศรษฐกิจ ทำให้อินเดียเป็นสังคมที่มีความซับซ้อน เราตั้งใจมาที่นี่ นอกจากเพื่อเรียนรู้ว่าคนอินเดียอยู่อย่างไรแล้ว ยังศึกษาการทำงานของกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคม ว่ามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และสร้างความเข้มแข็งของชุมชนขนาดใหญ่ได้อย่างไร ที่เมืองมุมไบ เราไปที่ชุมชนดาลิต คนที่นี่จัดอยู่ในวรรณะจัณฑาล ซึ่งเป็นวรรณะล่างสุดของคนอินเดีย
ภาษาของคนดาลิตใจบีมนะคะแปลว่าสวัสดีต้องพูดว่าใจบีม ใจบีม ใจบีมใจบีมใจบีม
ดอกเตอร์เอมเบกกาคือบุคคลที่ชาวดาลิตนับถือ เขาเป็นคนพาชาวดาลิตเปลี่ยนศาสนาจากฮินดูเป็นพุทธ เพื่อให้คนกว่า ห้าแสน ชีวิตหลุดพ้นจากระบบวรรณะ และสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาล การศึกษา และการประกอบอาชีพอย่างมีศักดิ์ศรี มังเกรส ดาฮินวอล ผู้นำรุ่นสองกลุ่มดาลิต เล่าให้เราฟังว่า ในอดีต ดอกเตอร์เอมเบกการ่างรัฐธรรมนูญให้กับอินเดียนั้น ได้มีการประกันสิทธิขั้นพื้นฐานเอาไว้ เมื่อกฎหมายสมบูรณ์และถูกนำมาปรับใช้ก็มีความหวังว่า คนอินเดียจะเข้าถึงการศึกษามากขึ้น อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่อินเดียยังถูกครอบงำโดยชนชั้นที่มีวรรณะสูง แม้จะมีกฎหมายดีเพียงใดก็ยังไม่เกิดผลเพราะไม่ได้รับการปฏิบัติ สิ่งที่มังเกรส ดาฮินวอล และกลุ่มของพวกเขาทำในตอนนี้คือ การเจรจากับกลุ่มผู้นำ กลุ่มรัฐบาล เพื่อให้กฎหมายได้รับการปฏิบัติ ขณะเดียวกันการรวมกลุ่มของชาวดาลิตที่เปลี่ยนศาสนานั้น ก็มีส่วนร่วมจัดสวัสดิการด้วยตนเอง ที่น่าสนใจคือการจัดอบรมให้ความรู้จัดการศึกษาให้เยาวชนเพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่ม ผ่านหลักสูตรการอบรมพัฒนาจิตสำนึก ที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อเยาวชนผ่านหลักสูตรแล้วต้องกลับไปทำงานกับชุมชนของตนเอง นักเคลื่อนไหวและชาวดาลิตยังทำงานอย่างหนักต่อเรื่องสิทธิในที่ดินและที่อยู่อาศัย คำขวัญที่ว่า ที่ดินที่ใดเป็นของรัฐ ที่ดินนั้นเป็นของเรา คือหัวใจของการเรียกร้องสิทธิที่อยู่อาศัย ผลคือรัฐบาลได้เข้ามาจัดสรรที่ดินบางส่วนเพื่อปลูกอาคาร พัฒนาที่อยู่อาศัย มีระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และห้ามมีการซื้อขายที่อยู่อาศัย เพื่อรับประกันว่าสมาชิกของชุมชนจะมีความมั่นคงยั่งยืน วาสนาลำดี นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงาน รายงานจากประเทศอินเดีย